รรมการผู้ประเมินทั้ง3ท่านนะครับ ก็อาจารย์ฮัสนะนะครับผอ.ฟาติฮะห์และก็อาจารย์พายะนะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการนะครับ ขอแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับกับผมนายอาดิล สีวันนะครับ ก็ปัจจุบันอายุ 28 ปีนะครับ ภูมิลำเนาก็เป็นคนตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ บรรจุ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารครับ วันนี้ก็ครบรอบ 1 ปีในการบรรจุรับราชการครับ สำเร็จการศึกษาจากระดับประถมศึกษานะครับ จากโรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 นะครับ ก็ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายนะครับ จากโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยาครับ แล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จบจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ สาขาวิชาพละศึกษานะครับ เกียรตินิยมอันดับ1ครับ ภาระหน้าที่ด้านการสอนนะครับ ก็ทั้งรายวิชาสุขศึกษาและก็พละศึกษานะครับ 17 คาบต่อสัปดาห์ แต่จะมีในเรื่องของวิชาเสริมนะครับ วิชาลูกเสือนะครับ แนะแนวชุมนุมนะครับ ก็รวมกันเป็น 22 คาบต่อสัปดาห์ครับ หน้าที่พิเศษด้านอื่นๆนะครับ ก็เป็นครูที่ปรึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/3นะครับ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูเวรนะครับ ปฏิบัติเวรยามนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายกิจการนักเรียนรวมถึงฝ่ายงานอนามัยนะครับ แล้วก็หน้าที่สุดท้ายนะครับ หน้าที่พิเศษก็คือฝึกซ้อมนักกีฬานะครับ เมื่อมีรายการแข่งขันครับ ด้านที่1นะครับ ด้านการปฏิบัติตนครับ วินัยและการรักษาวินัยนะครับ ก็คือการแสดงออกทางอารมณ์หรือว่ากิริยามารยาทนะครับ ทั้งต่อนักเรียนนะครับ ผู้บริหารหรือว่าเพื่อนครูนะครับ กับผมก็จะแสดงออกเรื่องมารยาทให้เหมาะสม แล้วก็ให้ถูกกาลเทศะทั้ง3กลุ่มนะครับ ต่อไปในเรื่องของการมีเจตคติที่ดีเชิงบวกกับประเทศชาตินะครับ ทุกครั้งที่มีเทศกาลหรือว่ารายการต่างๆนะครับ โอกาสผมก็จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เช่น ลงนามถวายพระพรนะครับ กิจกรรมที่2จากรูปก็จะเป็นกิจกรรมต่อต้านการทุจริตนะครับ แล้วก็กิจกรรมล่าสุดนะครับ ก็คือกิจกรรมพระราชทานธงชาติไทยนะครับ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยครับ ในส่วนของการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ก็ตามข้อตกลงที่ได้ประชุมกับผู้บริหารและก็คณะครูนะครับ ครูต้องมาปฏิบัติงานเวลา 07 7:45 น.ต้องถึงโรงเรียนนะครับ ก็ตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ผมก็มาตรงเวลานะครับ ไม่เคยที่จะเลยนะครับ 7:45 น.ตามที่ตกลงไว้ครับ ด้านการปฏิบัติตามศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัดนะครับทุกครั้งที่มีโอกาสครับก็จะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนหรือว่าด้านนอกก็ตามแต่นะครับ ก็จากรูปก็จะเป็นกิจกรรมขึ้นหอพักประชารัฐนะครับ การละหมาดฮายัตนะครับ แล้วก็การละหมาดฮายัตครบ 102 ปีของโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารครับ แล้วก็กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีนะครับการกวนอาซูรอนะครับเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของ อิสลามด้วยครับ ในส่วนของคุณธรรมจริยธรรมนะครับการมีจิตบริการและจิตสาธารณะนะครับ ก็เป็นการให้บริการก็คือทาสีโดมนะครับในช่วงเดือนปซนะครับก็ประมาณใช้เวลา 2-3 อาทิตย์นะครับในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็การพานักเรียนนะครับไปเก็บขยะบริเวณหาดวาสุกรีครับ แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ก็เป็นกิจกรรมที่ไปช่วยเคลียร์พื้นที่นะครับ ที่เกิดเหตุไฟไหม้ในบริเวณตลาดนะครับ ก็ได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยครับ แล้วก็การต่อต้านการกระทำของบุคคลนะครับ หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาตินะครับกับผมไม่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนะครับประพฤติตนเป็นเชิงลบต่อสังคมนะครับก็คือจะพยายามจะสอนในเรื่องที่ดีนะครับ เมื่อออกไปใช้ชีวิตด้านนอกก็สามารถที่จะเป็นคนดีของสังคมได้ครับ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ครับ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมอบรมไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์และก็ onsite นะครับผมก็จะเข้าร่วมกิจกรรม ทุกกิจกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะสอนในเรื่องของระเบียบวินัยให้กับ นักเรียนด้วยนะครับ ก็จากรูปก็จะเป็นกิจกรรมการอบรม CPR นะครับ หรือว่าการเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพก็คือการเป็นคณะกรรมการ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนะครับในระดับเขตพื้นที่การศึกษาที่จังหวัดปัตตานีครับ จรรยาบรรณด้านวิชาชีพครูนะครับการมีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็การรู้และก็สนใจในประเด็นต่างๆ ที่สังคมกำลังถกเถียงอยู่นะครับ จากรูปที่เอามาก็ระบบการศึกษาไทยมีปัญหาตรงไหนบ้างนะครับก็ผมมองว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ผมมองว่า ปัญหาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันครับ ก็ในอดีตยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ การเข้าถึงสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะครับ โลกมันแคบสำหรับคนในอดีต แต่ว่าปัจจุบันมีในเรื่องของเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นดาบสองคมสำหรับนักเรียนที่ใช้ไม่ถูกต้องนะครับ คือถ้าใช้เวลาในการดูโทรศัพท์นะครับ หรือว่าการ เล่นโน้ตบุ๊กไม่ให้เกิดประโยชน์ก็จะเกิดโทษกับผู้เรียนครับ แล้วก็ประเด็นที่ 2 ก็คือน้องหยกนะครับ ก็เป็นประเด็นใหญ่เช่นเดียวกันครับ ก็คิดว่าน้องหยกการปฏิบัติตัวของน้องหยกจะเกิดจากตัวเขาเอง หรือว่ามีคนชักจูงอยู่ด้านหลังครับ อันนี้ก็ต้อง ติดตามแล้วก็ศึกษาว่าทำไมเขาถึงมีการปฏิบัติตัวแบบนี้ครับ ต่อไปในเรื่องของการไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ครับ ในการเป็นครูพละนะครับต้องมีการฝึกซ้อมหากมีรายการก็จะมีการเก็บตัวประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและก็ทุนทรัพย์ของตัวเองในการออกค่าน้ำค่าน้ำแข็งครับให้กับนักเรียนในการฝึกซ้อมครับ ก็ถ้าใจไม่รักจริงก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นรายการฟุตซอลก็รู้ทั้งรู้ว่าถ้าส่งไปแข่งแล้วก็สู้คนอื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็อยากที่จะส่งเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เล่นกีฬาฟุตซอลเป็นห้องทับ3ครับ ก็เวทีเดียวที่จะให้เขาได้แสดงศักยภาพก็คือการแข่งขันกีฬาครับกับผมก็เลยส่งเสริมในเรื่องนี้ครับ ต่อไปนะครับก็คือการให้ความสำคัญในการเข้าร่วมส่งเสริมนะครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพก็การอบรมทุกอย่างนะครับ ก็จากรูปอันนี้ก็เป็นการอบรมเกี่ยวกับจิตวิทยาของครูนะครับ การอบรมการแพทย์ฉุกเฉิน แล้วก็เกี่ยวข้องกับงานอนามัยของโรงเรียนครับ ก็ได้อบรมทั้งออนไลน์และก็ออนไซต์ครับ รักเมตตาเอาใจใส่นะครับสนับสนุนการที่จะให้เด็กรักเราได้เนี่ยคือต้องอยู่ที่การวางตัวของเราด้วยนะครับ ถ้าวางตัวไม่ดีนะครับ นักเรียนก็ไม่เข้าหาหรือว่าถ้าการเข้าหาก็จะไม่เคารพนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการเป็นครูก็ยากเหมือนกันที่สำคัญก็คือการวางตัวเราต้องวางตัวให้เหมาะสมนะครับ ให้เด็กเคารพแล้วก็ปฏิบัติตามครับ การประพฤติเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนผู้บริหารนะครับ แล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยก็ผมก็จะเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมนะครับ มีมารยาทกับผู้บริหารเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่นักเรียนเองนะครับ ก็จะพยายามเคารพกับทุกคนนะครับทั้ง 3 กลุ่มครับ การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและก็จิตใจของผู้เรียนนะครับ ในประเด็นนี้ก็ผมมองว่าการเป็นครูต้องสื่อสารด้วยการพูดคุยในการสอนนะแต่ว่าต้องมีบ้างที่หลุดคำออกไปที่ไม่ดีนะครับ เช่นพูดคำที่ไม่ดีนักเรียนฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะครับ ก็เมื่อเห็นอาการของนักเรียนว่านักเรียนไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบในการกระทำของเรานะครับจบคาบไปก็ผมก็จะเข้าไปคุยกับนักเรียนแล้วก็ขอโทษนักเรียนโดยตรงนะบางทีก็จะไปจับมือหรือว่าแตะมือนะเพื่อเป็นการผ่อนคลายระหว่างสองฝ่ายทั้งครูและก็นักเรียนครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการทำงานกับผู้อื่นในอาชีพครูนะครับ ก็ต้องทำงานกับผู้บริหารคณะครูรวมถึงกับนักเรียนนะครับ ต้องทำงานอย่างสามัคคีแล้วก็ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยครับ การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนานะครับให้กับผู้เรียนโรงเรียนหรือว่าชุมชนนะครับ สิ่งที่กระผมมีความรู้คือในเรื่องของด้านกีฬาการสอนระเบียบวินัยนะครับ เด็ก 5/3 หรือว่าเด็กห้องท้ายนะครับ ที่ไม่ได้มีความสามารถด้านการเรียนนะครับกับผมก็นำมาฝึกกีฬาแล้วก็สามารถที่จะฝึกระเบียบวินัยของนักเรียนได้ครับ การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับก็ผมก็ยึดมั่นในการปกครองของระบอบประชาธิปไตยนะมีการเลือกตั้งที่ผ่านมากับผมก็ไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ ในเรื่องของการเลือกสภานักเรียนหรือแม้แต่การลงนามถวายพระพรหรือว่าการ เคารพธงชาตินะครับในกิจกรรมต่างๆด้วยครับ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็จะได้เห็นตั้งแต่เด็กๆนะเพราะว่าที่บ้านเป็นชาวสวนด้วยครับมีการเลี้ยงไก่นะครับปลูกไม้ยืนต้นปลูกผักปลูกพริกนะครับก็ที่บ้านมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตรงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของผมในปัจจุบันด้วยครับ การเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลานะครับกับผมหลักๆก็สอนวิชาสุขศึกษากับพละศึกษานะครับเมื่อมีการสอนในรายวิชาสุขศึกษานักเรียนก็จะเดินมาเรียนที่ห้องนะครับแล้วก็ถ้าเรียนพละศึกษาก็จะสอนบริเวณโดมนะครับเวลาจะสอนในรายวิชาพละศึกษานะครับกับผมก็จะไปรอนักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อนักเรียนเสร็จจากเรียนวิชาก่อนหน้าเรานะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในรายวิชาพละศึกษาได้เลยครับ การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมให้กับผู้เรียนครับเราก็ต้องปฏิบัติตนนะครับให้เด็กรู้สึกว่าเราไม่เอ็นเอียงหรือว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นเรื่องยากแต่ว่าต้องพยายามทำให้ได้นะครับในการวางตัวเป็นกลางนะครับแล้วก็ปราศจากอคตินะครับถึงแม้จะไม่ชอบเด็กนักเรียน คนไหนก็ตามนะครับก็พยายามเก็บไว้ในใจแล้วก็ทำเหตุการณ์ให้เป็นปกตินะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เด็กรู้สึกไม่ดีกับครูผู้สอนหรือว่ากับคนอื่นด้วยครับ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาก็คือเด็กจะเข้าหาก็ต่อเมื่อเขาไว้ใจหรือว่าเขาสนิทสนมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ได้บอกไว้คือการวางตัวของเรานะครับไม่ว่าจะต่อผู้บริหารต่อคณะครูหรือว่าต่อนักเรียนเองนะครับเราก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ต้องปลูกฝังเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นการรณรงค์นะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับการทิ้งขยะหรือว่าการรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนนะครับก็ต้องสอนแล้วก็ปลูกฝังให้เป็นจิตสำนึกที่ดีของนักเรียนด้วยครับ การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนก็ครูพละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ หากมีช่วงฝึกซ้อมกีฬานะครับก็จะเข้าปฏิบัติงานเวลาปกตินะครับ 07:45 นาทีนะครับ แต่ว่าคนอื่นเลิกแล้วนะครับ 4:30แต่ว่ากับผมก็ต้องปฏิบัติงานต่อประมาณถึง 18:30 นาทีนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมนักกีฬานะครับ ก็มีทั้งไปเก็บตัวนักกีฬาปัญจศีลัที่โรงเรียนกีฬายะลานะครับ อันนี้ก็เป็นกีฬาฟุตซอลก็ใช้เวลาซ้อมประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ส่งรายการต่างๆนะครับ กีฬากรีฑานะครับ หรือว่าแม้แต่กีฬาเปตองเองก็ต้องมีการฝึกซ้อมก่อนที่จะส่งเข้าแข่งขันครับ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพนะครับ การขาดอุปกรณ์ในการเรียนการสอนไม่ใช่ปัญหานะครับ หากมีความต้องการที่อยากจะสอนจริงๆนะครับ เราก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์มาใช้ทดแทนได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คืออันนี้เป็นเสื้อผ้าเก่าๆนะครับกับผมเอามามัดไว้แล้วก็เป็นลูกทุ่มน้ำหนักนะครับ เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนครับกับผมก็เลยใช้สิ่งนี้นะครับมาประยุกต์ใช้ในการสอนนะเพื่อให้เด็กได้รู้วิธีการทุ่มน้ำหนักที่ถูกต้องนะครับ ถึงแม้จะเบาก็ตามแต่ขอให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการที่ถูกต้องครับ ต่อไปการประพฤติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพนะครับผมจะคำนึงตลอดว่าตัวเองเป็นครูนะครับ พยายามจะไม่ทำตัว เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เพราะว่าจะ คนที่เป็นครูเป็นราชการนะครับ แม้แต่นอกโรงเรียนคนเขาก็จะมองนะครับว่าคนคนนี้เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามปฏิบัติตัวทั้งในเวลาราชการและก็นอกเวลาราชการครับให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ การจัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่รู้นะครับ ถ่ายทอดปลูกฝัง และก็เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและก็สังคมนะครับ ก็อย่างที่เราบอกไว้นะครับ การเป็นครูก็คือต้องเป็นครู 24 ชั่วโมงนะครับ การวางตัวของเราต้องเหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับลูกศิษย์ของเรา ตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสครับ ต่อไปด้านที่2นะครับ การประเมินการปฏิบัติงานครับ การนำผลวิเคราะห์หลักสูตรมา มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำกิจกรรมนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษากับพละศึกษาเนี่ย ส่วนใหญ่นักเรียนจะชอบในวิชาพละศึกษามากกว่า เพราะว่าเด็กได้ลงปฏิบัติหรือว่าได้เล่นนะครับ แต่ว่าในรายวิชาสุขศึกษาจะเป็นการเรียนเกี่ยวข้องกับทฤษฎี เพราะฉะนั้นระบบถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนในวิชาสุขศึกษาให้เด็กได้ลองปฏิบัติได้ขยับร่างกายด้วยครับ ไม่ใช่แค่การดูพอยต์หรือว่าแค่การจดอย่างเดียวครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้นะครับที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญก็จากรูปก็จะเห็นว่า กระผมได้ใช้กระบวนการที่หลากหลายนะครับและก็การเลือกใช้สื่อในรายวิชาปิงปองนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น การวางเป้าแล้วก็ให้เด็กได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟโดนตรงไหนก็ให้คะแนนตามจุดต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น สีส้มเป้าใหญ่ก็คะแนนน้อยนะครับแล้วก็ส่วนเป้าเล็ก ๆ ที่อยู่ไกลๆก็คะแนนจะได้ 10 คะแนนครับแล้วก็ในรูปแบบของการสอนหลาย ๆ อย่างก็พยายามที่จะเลือกใช้และก็ปรับใช้ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มนักเรียนของเราครับ ก็ 1.5 ครับการวัดและการประเมินผลนะครับก็จะวัดและก็ประเมินผลตามที่เราได้แจ้งไว้นะครับ จะพยายามตัดเกรดหรือว่าให้คะแนนตามเกณฑ์ที่เราวางไว้นะครับ ส่วนนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยก็จะให้โอกาสแก้ตัว หรือว่าสามารถอัพคะแนนของตัวเองได้นะครับ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดนะครับ ทักษะชีวิตและการพัฒนาผู้เรียน ก็รายวิชาพละศึกษาเป็นรายวิชาที่เรียนแล้วสนุกนะครับ ไม่เครียดนะครับ เด็กๆก็เลยชอบนะครับ ส่วนรายวิชาสุขศึกษากับผม ได้วางแนวคิดในการสอนว่าจะไม่ให้งานกลับไปทำที่บ้านก็คือ งานที่จะสอนก็คือให้เสร็จภายในคาบแล้วก็จะได้ไม่เป็นงานสะสมให้เด็กค้างงานหรือว่าไม่ส่งงานด้วยครับ ในเรื่องของการดำเนินการตามระบบช่วยเหลือดูแลนะครับ ก็จะมีการโครงการเยี่ยมบ้านนะครับลูกที่ปรึกษา 15 คนก็ไปให้ครบทุกบ้านนะครับ แล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่ดีให้กับนักเรียนทั้งตอนสอนและก็ตอนที่เจอนอกเวลาเรียนครับ การพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถนะครับในด้านต่างๆนะครับเมื่อมีการอบรมก็อย่างที่ได้บอกไว้เมื่อมีโอกาส แล้วก็ได้อบรมในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองครับผมก็จะเข้าร่วมการอบรมด้วยครับ รวมถึงการมีส่วนร่วมในชุมชนนะครับ กิจกรรมอาสุโรก็เป็นกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมในเทอมที่ผ่านมาด้วยครับ การทำงานเป็นทีมนะก็อย่างที่ได้บอกไว้ว่าการเป็นครูก็คือต้องทำงานร่วมกันกับผู้บริหารคณะครูและก็นักเรียนครับ เพราะฉะนั้นก็คือกับผมสามารถที่จะทำงานให้กับทุกคน แล้วก็ใครที่ขอความช่วยเหลือก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยได้นะครับ แล้วก็การพัฒนาทีมนะครับเมื่อมีโอกาสนะครับ ก็จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาองค์กรด้วยครับ ประเด็นที่ 5 นะครับงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษานะครับภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายจากโรงเรียนครับไม่ว่าจะเป็น งานเวรหรือว่ากิจกรรมในเรื่องของการลงคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปฏิบัติให้ตรงตามเวลาที่แต่ละฝ่ายกำหนดไว้นะพยายามจะไม่ส่งงานหรือว่าปฏิบัติหน้าที่เลทนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามที่จะปฏิบัติตัวให้ตรงเวลานะครับ เมื่อเขากำหนดส่งอะไรไปก็จะส่งให้ตรงเวลาครับ การใช้ภาษาและเทคโนโลยีในเรื่องของสุขศึกษาก็พอจะใช้ point นะครับใช้ Kahoot ในการสอนได้ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของพละศึกษานะครับเกือบ 100% ก็คือการเรียนด้วยตัวเปล่า และก็การใช้อุปกรณ์กีฬานะครับ เพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีในรายวิชาพละศึกษาก็แทบจะไม่ได้ใช้สื่อที่สำคัญที่สุดในรายวิชาพละศึกษาคือครูผู้สอนนะครับในการสิ่งที่จะถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้เรียนรู้สิ่งที่อยากสื่อไปครับ ก็สุดท้ายก็เป็นผลงานครับที่ได้ทำตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ รายการแรกตั้งแต่บรรจุมาก็ส่งรายการศิลปะหัตถกรรมครับก็2รายการครับการตอบปัญหาสุขศึกษาม.ต้นและก็ม.ปลายนะครับ ในระดับม.ต้นก็ได้รางวัลเหรียญทองครับแต่เป็นรองชนะเลิศอันดับ2ครับแต่ว่าในระดับตอบปัญหาสุขศึกษาม.ปลายก็ได้รางวัลชนะเลิศและเป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันศิลปะหัตถกรรมที่จังหวัดสตูลด้วยครับ ต่อไปก็รางวัลฟุตซอลนะครับก็เป็นรองชนะเลิศอันดับ1กีฬาสานสัมพันธ์หอพักนอนกีฬาประชารัฐก็จัดในเทอมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นรายการแรกเช่นเดียวกันที่ได้ทำทีมฟุตซอลตั้งแต่อยู่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารครับ อันนี้เป็นการแข่งขันปัญจศีลักษณ์นะครับแกนนำก็คือจะเป็นครูยูวาริยอนะครับแต่ว่าต้องมีผู้ช่วยนะครับกับผมก็เข้ามาช่วยในงานส่วนนี้นะเพราะว่าในวันแข่งขันก็ครูยูวาริยอต้องเป็นกรรมการนะครับกับผมก็ต้องเป็นผู้ฝึกสอนแทนครับพานักกีฬา ลงเข้าแข่งขันนะครับส่วน รางวัลที่ได้ก็สามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้2เหรียญแล้วก็เหรียญเงินได้1เหรียญครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับกีฬา ชิงแชมป์ชิงชนะเลิศจังหวัดปัตตานีก็ได้ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในประเภทกีฬานะก็สามารถที่จะคว้าเหรียญทองมาได้1เหรียญนะครับเหรียญเงิน2เหรียญแล้วก็เหรียญทองแดง3เหรียญนะครับเป็นกีฬากรีฑาที่เพิ่งจัดที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติบัตรนะครับที่ได้เข้าร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นคณะกรรมการในศิลปะหัตถกรรมหรือว่าการเป็นผู้ฝึกสอน ในรายการตอบปัญหาสุขศึกษาทั้งม.ต้นม.ปลายนะครับก็การเข้าร่วมศิลปะหัตถกรรมระดับชาติที่สตูลครับ การเข้าร่วม อบรมนะครับการจัดกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ที่ สงขลานะครับแล้วก็ได้ เป็นครูผู้ปฏิบัติระบบช่วยเหลือดูแลในระดับชมเชยครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ